หายใจยาก
มาเด้อครับพี่น้อง ครับนี่ต้มไก่บ้านๆวิธีไทยบ้านผู้บ่าวไทยบ้าน
บ่ได้ตอดได้ค่ะบ่เอ้ยกินซื่อๆได้
แซ่บบ่แซ่บบ่ต้มไก่
แซ่บ
โอ้คักเลยเนาะบรรยากาศบ้านๆปีใหม่บ้านเฮานี่
สุดยอดสุดยอด
เป็นไงต้มไก่ใส่สุดยอดวะ
ครับ
แซ่บขนาดโอ้
ไก่บ้านไก่บ้านได้นี่เออ
บางนี้เป็นสวเป็ด แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับโอ้ยเบอร์เมืองนี้
แซ่บครับ มาเด้ออยู่ไสนี่บอกพี่น้องกันนี่บ้านเฮา
บ้าน
จังหวัดสกลนครบ้านกุดไห
กุดไหคุมใต้
คุมไต
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
แซ่บครับแซ่
ต้มไก่ต้มไก่โอ้
ต้มไก่นะครับ
ครับใส่เบิ่งดูเบิ่งดูแจวแจวแจว
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพียโอ้บรรยากาศพุ่นหมอต้มไก่
โอ้เขาให้ใบใบร้อย
คุณนะครับ
บ้าน
หมอต้มไก่พี่น้องบรรยากาศบ้านเฮามวนๆโอ้โห
บอกแล้วอาจารย์อยู่เอาแบงค์ห้าร้อยบาท
ต้มไก่ต้มไก่เรียนเชิญครับเรียนเชิญมาครับมามาโอ้ขันมี
เสียเอาตอนบอก
อันนี้น้ำเก๊กฮวยบ่เก๊กฮวยเนาะน้ำเก๊กฮวยครับน้ำเก๊กฮวยครับโอ้น้ำเก๊กฮวยครับขนาด
บอกทึกแต่ต้องเช็ดอากาศ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับมาเด้อ
ไม่เทศกาลบอกบ่ทึกได้อยู่.